สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังครุ่นคิด หรืออาจจะมีความกดดันอยู่ลึกๆนะคะ
ครับ เรื่องการตามหา passion ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรายังหาสิ่งนี้ไม่เจอชีวิตมันจะแบบไม่สมบูรณ์ ซึ่งจริง ๆ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราได้ศึกษามาวันนี้ เขากลับมองว่าแนวคิดนี้แหละค่ะ ที่อาจจะสร้างความเหนื่อยหน่ายให้เราซะเอง
อืม จริงครับ มันมีความกดดันแฝงอยู่จริง
มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลนะคะคือ แทนที่เราจะวิ่งตามหาสิ่งที่ชอบแบบกว้างๆอะค่ะ ลองหันมามองหาสิ่งที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ดีกว่า
ๆ สิ่งที่ใช่
ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าสิ่งที่มันสั่นสะเทือนหรือ resonate กับข้างในตัวเรา
อ๋อ ครับครับ
นึกภาพง่ายๆก็เหมือนเวลาเราฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อยแล้ว เอ๊ะ เพลงนี้มันคลิกจังเลย โดนใจแบบบอกไม่ถูก
ครับครับ เข้าใจ feel นั้นเลย
นั่นแหละค่ะ คือความรู้สึก resonate ที่ว่า
น่าสนใจมากครับคำว่า resonate เนี่ยในเนื้อหาเขาก็อธิบายลักษณะไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่แบบชอบผิวเผิน
ค่ะ
แต่มันเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสได้จริง ๆ คือพอทำแล้วรู้สึกมีพลัง มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย
อืมหือไม่ใช่แบบฝืนๆทำ
ไม่ใช่ฝืนทำเลยครับ แล้วแค่คิดถึงมันก็รู้สึกตื่นเต้น อยากจะลงมือทำแล้ว พอได้ทำจริง ๆ ก็จะแบบจดจ่อมาก ลืมเวลาไปเลยก็มี
อ๋อ คือมันดึงเราเข้าไปอยู่กับสิ่งนั้นได้เต็มที่เลย แล้วนอกจากความรู้สึกพวกนี้ มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับที่สำคัญมากๆเลยคือ มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายนะ มันมีคุณค่านะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆอะไรแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างคือมันจะกระตุ้นเราเองเลย ให้อยากเรียนรู้ อยากพัฒนาตัวเองในเรื่องนั้นๆ ให้เก่งขึ้นไปอีกแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ
เพราะงั้นการเจอสิ่งที่ใช่แบบเนี้ยมันเลยสำคัญมากนะครับ ในข้อมูลเขาเปรียบเหมือนว่าเราได้เข็มทิศส่วนตัวมาเลย
เข็มทิศชีวิต
ใช่ครับ ที่จะช่วยนำทางชีวิตเราให้มีเป้าหมายชัดเจนขึ้น เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้ แล้วมันก็จะนำไปสู่ความรู้สึกแบบเติมเต็มจากข้างในจริง
ค่ะ ที่มันลึกซึ้งกว่าความสุขทั่วไป
ๆ ใช่ครับ ลึกซึ้งกว่าความสุขฉาบฉวย แล้วสุดท้ายปลายทางของมันก็คือการที่เราได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ในแบบฉบับของเราเองนี่แหละครับ
ฟังดูแล้วมันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าความชอบเยอะเลยนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะเริ่ม สำรวจหาสิ่งที่ใช่แบบนี้บ้างล่ะคะ พอจะมีแนวทางแนะนำจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมาไหมคะ
มีครับ เขาเสนอไว้ 5 แนวทางแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้เป็นทางการอะไรมาก เน้นการสำรวจตัวเองกับโลกรอบตัวเรานี่แหละ
ค่ะดีเลยค่ะ เริ่มยังไงคะ
ขั้นแรกเขาเรียกว่าส่องกระจกครับ ก็คือลองตั้งคำถามกับตัวเองง่ายๆ ก่อนเลย เช่นทำอะไรแล้วเรารู้สึกดีจริง ๆ หรือมีอะไรที่เราสนใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
อืม
หรืออะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่ามากๆ หรือถ้าแบบสมมติพรุ่งนี้รวยเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน อยากจะใช้เวลาทำอะไร
คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ หรือแม้กระทั่งมีปัญหาอะไรในสังคมที่เรารู้สึกว่าอยากเข้าไปช่วยแก้จังเลย อะไรแบบนี้ครับ
เป็นการเริ่มที่ดีมากเลยค่ะ คือกลับมาสำรวจข้างในตัวเองก่อน แล้วขั้นต่อไปล่ะคะ
ขั้นต่อมาเขาเรียกว่าเปิดประตูครับ คือลองไปทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่คุ้นเคยดูบ้าง
เปิดประตู
ครับ อาจจะเริ่มจากเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้ เช่น ลงเรียนคอร์สออนไลน์สั้น ๆ ในเรื่องที่ไม่เคยรู้เลย หรือลองไปทำงานอาสาสมัครดูช่วงสุดสัปดาห์
ค่ะค่ะ
หรือแค่ลองคุยกับคนในสายงานอื่นที่เราไม่รู้จัก หรืออ่านหนังสือแนวที่ไม่เคยอ่านเลย ก็ถือเป็นการเปิดประตูได้เหมือนกันครับ
พอเราได้ลองเปิดประตูไปเจออะไรใหม่ ๆ แล้ว ต้องทำยังไงต่อคะ
ขั้นที่ 3 อันนี้สำคัญครับ คือจับสัญญาณ
จับสัญญาณ
ครับ ระหว่างที่เราลองทำสิ่งต่างๆ เนี่ย ให้คอยสังเกตความรู้สึกตัวเองดีๆ ว่า เอ๊ะทำอันนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นจัง มีพลัง หรือทำได้นานๆเลยนะไม่เบื่อเลย
ค่ะ
หรือรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำเรื่องนี้ได้ดีแฮะ ทั้งที่ไม่ต้องพยายามฝืนตัวเองมาก หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่แบบ อยากเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังจังเลย
อ๋อ
สัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละครับ ที่อาจจะบอกว่านี่แหละ คือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา
หมายความว่าเราต้องคอยสังเกตตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ ตอนที่ลองทำสิ่งใหม่ ๆ แล้วอีก2ขั้นที่เหลือล่ะคะ คืออะไร
ขั้นที่ 4 เขาแนะนำว่า อย่าคาดหวังครับ คืออย่าไปคาดหวังว่าต้องเจอสิ่งที่ใช่แบบเป๊ะๆ100%ตั้งแต่ครั้งแรก
อืม
ให้สนุกกับการทดลองไปก่อน ลงมือทำไปเลย แม้จะยังไม่แน่ใจเต็มร้อยก็ตาม การลองผิดลองถูกนี่แหละ คือส่วนสำคัญของกระบวนการเลย
ค่ะ เข้าใจค่ะ
และสุดท้ายขั้นที่ 5 คือ อย่ากลัวครับ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ เพราะสิ่งที่ใช่สำหรับเราในวันนี้เนี่ย พอเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆครับ ไม่ต้องกังวล
ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี่ดีจังเลยค่ะ ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ แล้วจุดสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาย้ำมาก ๆ เลยก็คือ การค้นหาสิ่งที่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่การแข่งขันวิ่งเข้าเส้นชัยนะ
ค่ะ
แต่มันคือการเดินทางครับ เป็นการเดินทางที่เราจะได้สำรวจ เรียนรู้ แล้วก็เติบโตไปเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นควรจะเปิดใจให้กว้างๆ สนุกกับกระบวนการค้นพบตัวเองไปในแต่ละช่วงเวลานะครับ
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ก็คือไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองว่าต้องเจอ passion แบบสำเร็จรูปให้ได้เดี๋ยวนี้
ครับผม
แต่หัวใจสำคัญคือการลงมือทำลองผิดลองถูก แล้วก็สำรวจความเป็นไปได้ต่างๆ ไปเรื่อย
ใช่เลยครับ และจากแนวคิดที่ว่าสิ่งที่ใช่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนี่ย ก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่า
ๆ ค่ะ
เอ หรือจริง ๆ แล้วแทนที่เราจะพยายามมองหาสิ่งเดียวที่มันใช่ที่สุดสำหรับเราเนี่ย การที่เราเปิดใจ ยอมรับ เรียนรู้ แล้วก็อาจจะผสมผสานหลาย ๆ สิ่งที่ใช่ ที่เราเจอระหว่างทาง มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งกว่า สมบูรณ์กว่าเดิมก็ได้
โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ
ครับผม ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดเรื่อง Passion Project กันหน่อยนะคะ มีข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยที่เราได้มาทั้งบทความ ทั้งบทวิเคราะห์ แล้วก็มีโน้ตส่วนตัวด้วยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยโปรเจกต์ที่มาจากใจรักพวกเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงดูสำคัญในยุคนี้จังเลยนะคะ เรามาเริ่มทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนดีไหมคะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่ดูมาก็พอจะสรุปได้นะคะว่า Passion Project เนี่ยคือสิ่งที่เราทำเพราะแบบว่าอยากทำจริง ๆอะค่ะ
ครับผม
มาจากความสนใจความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย ไม่ได้มีแรงกดดันจากข้างนอก หรือว่าต้องหวังผลตอบแทนอะไรเป็นหลักเสมอไป
อืม
อาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ ก็ได้ อย่างเขียนโค้ดเล่น ๆ หลังเลิกงาน หรือแบบปลูกผักเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่บ้าน
ครับ หรือรวมกลุ่มกับเพื่อนทำอะไรสนุกๆก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำหนังสั้นยังได้เลย
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ คือหลายแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาพยายามจะแยก Passion Project ออกจากที่เรียกว่า Side Hustle นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไอ้พวกอาชีพเสริมที่แบบเน้นหารายได้เป็นหลัก
ใช่ใช่
คือถึงแม้ว่าบางโปรเจกต์ทำไปทำมามันอาจจะได้เงินทีหลังนะ
อืม ค่ะ
แต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ กับหัวใจหลักของมันเลยมันคือ ความสุขมากกว่า ความพอใจส่วนตัวแล้วก็ได้แสดงความเป็นตัวเองออกมา
ใช่เลยค่ะ มีบทความหนึ่งเขาเน้นเรื่องความสุขตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ได้ลงมือทำ
ครับผม
คือทำแล้วรู้สึกดีมีชีวิตชีวาเหมือนได้ชาร์จแบตให้ตัวเองอะไรแบบนั้น แต่ก็มีแหล่งข้อมูลอื่นเหมือนกันนะคะ ที่ชี้ไปอีกมุมหนึ่งคือเรื่องการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วย
ถูกต้องแล้วครับ การทำ Passion Project เนี่ยมันมักจะเปิดโอกาสให้เราได้ลองฝึกทักษะใหม่ๆนะครับ หรือได้ใช้ความสามารถที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในงานประจำเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
มันเหมือนเป็นสนามทดลองส่วนตัวเล็กๆ ของเราที่เรากล้าลองผิดลองถูก กล้าเสี่ยงหน่อย
เพราะไม่มีใครมาวัดผลอะไรเราตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ แรงจูงใจมันมาจากข้างในล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับ KPI หรือการประเมินผลงานอะไรเลย มีบางแหล่งข้อมูลเขาก็เชื่อมโยงไปถึงสภาวะที่เรียกว่า flow state ด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ สภาวะลื่นไหล
ครับ ที่เราแบบจดจ่อกับสิ่งที่ทำมากๆ จนลืมเวลาไปเลย ลืมเรื่องกังวลอื่นๆ ไปหมด
โอ้โห ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าในข้อมูลก็มีพูดถึงความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ มีแน่นอน
อย่างเรื่องการแบ่งเวลาจากงานจากภาระอื่น ๆ นี่ก็น่าจะยากอยู่
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่
หรือบางทีนะคะทำไปทำมาจากที่ชอบชอบกลายเป็นกดดันตัวเองซะงั้น ถ้าเราเริ่มคาดหวังกับมันเยอะไป
อืม อันนี้ก็เจอกันเยอะครับ
พอจะมีข้อแนะนำเรื่องนี้บ้างไหมคะ ในข้อมูลที่ได้มา
มีการชี้แนะไว้อยู่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้เรา กลับไปทบทวนเจตนาแรกเริ่มของเราก่อน
อ๋อ ว่าเริ่มทำทำไมใช่ไหมคะ
ใช่ ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าทำเพื่อความสุขก็ต้องพยายามไม่ปล่อยให้ความคาดหวัง มาทำลายความสุขนั้นไป อีกอย่างคือการเริ่มเล็กๆก่อน ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตอลังการมาก
ค่อยๆทำไป
ใช่ครับ มันจะช่วยให้เราทำต่อไปได้เรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักเกินไป และที่สำคัญมากๆเลยคือต้องจำไว้ว่านี่คือพื้นที่ของเรา เรากำหนดกติกาเองได้
เข้าใจเลยค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะคะว่า Passion Project เนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่กิจกรรมยามว่าง หรือแค่งานอดิเรก
ครับผม
มันเกี่ยวกับการค้นหาความหมายให้ชีวิต การเติมเต็มส่วนที่อาจจะหายไปจากชีวิตประจำวันของเรา
ใช่ครับ การได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
แล้วก็อาจจะนำไปสู่การค้นพบอะไรใหม่ ๆ ในตัวเราที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
ใช่ครับ มันคือการลงทุนในตัวเองรูปแบบหนึ่งนะ ผมว่าที่ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้วัดเป็นตัวเงินเสมอไป
ค่ะ
แต่มันคือการสร้างความสมดุลให้ใจ เพิ่มความรู้สึกว่าเรามีคุณค่า แล้วก็บ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ด้วย ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าถ้าแต่ละคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจริง ๆ ถนัดจริง ๆ ผ่านโปรเจกต์พวกนี้เนี่ย
แล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรล่ะคะ สรุปแล้ว Passion Project ก็ไม่ใช่แค่งานอดิเรกสินะคะ แต่มันเป็นส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตให้มีความหมายในแบบของเราเองจริง ๆ
ครับผมได้เชื่อมต่อกับสิ่งที่เรารัก และก็สร้างสรรค์อะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง มันเหมือนการยืนยันว่าชีวิตเรามีอะไรมากกว่าแค่เรื่องงาน หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะครับ
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายให้ท่านผู้ฟังได้ลองคิดตามกันไปนะคะ
ครับ คือถ้าโปรเจกต์ส่วนตัวที่ขับเคลื่อนด้วยใจรักเหล่านี้ มันช่วยให้แต่ละคนรู้สึกเติมเต็ม ได้แสดงศักยภาพออกมามากขึ้นแล้วเนี่ย ไอ้พลังสร้างสรรค์เล็กๆ จากแต่ละคนเหล่านี้ พอรวมๆกันเข้า มันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมหรือการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่ขึ้น ในภาพรวมของสังคม หรือชุมชนของเราได้ยังไงบ้าง
โห
นี่เป็นมุมที่น่าจะเอาไปขบคิดต่อยอดกันได้อีกไกลเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยฝันอยากเปลี่ยนสิ่งที่รักมาก ๆ หรือที่เรียกว่า passion เนี่ย ให้กลายเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้กันบ้างไหมคะ
ผมว่าน่าจะเป็นความฝันของหลายๆ คนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเส้นทางนี้มันก็มีเหมือนกับดักซ่อนอยู่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากบทความวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งว่า พอ passion กลายเป็นงานแบบเต็มตัวแล้วเนี่ย จะทำยังไงดีไม่ให้ไฟมอด หรือว่า burnout ไปซะก่อน แล้วก็ยังมีความสุขกับมันได้
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาดูกันให้ลึกขึ้นว่า อะไรคือสาเหตุจริง ๆ ที่ทำให้ไฟ passion มันมอดลงได้ง่าย ๆ พอกลายเป็นงานประจำแล้วเราจะมีวิธีสร้างสมดุลยังไง เพื่อให้ยังทำสิ่งที่รักได้นาน ๆ อย่างมีความสุขนะครับ เพราะไอ้ความกลัวว่าสิ่งที่เคยรักจะกลายเป็นภาระหนัก ๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่หลายคนเจอเลย บทความนี้ให้มุมมองน่าสนใจทีเดียวครับ
ประเด็นแรกเลยที่บทความเขาเน้นมากๆ ก็คือเรื่องความคาดหวังที่สูงลิ่วเลยค่ะ ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับผลงาน คือพอเป็นสิ่งที่เราอินมากๆ เรารักมากๆ เราก็จะทุ่มเกินร้อย กดดันตัวเองว่า เฮ้ย ต้องเป๊ะ ต้องสำเร็จมากๆ
ใช่ครับ บางทีมันก็อาจจะเกินจริงไปหน่อย บทความเรียกสิ่งนี้ว่ากับดักความสมบูรณ์แบบของ passion เลยนะ คือมันไม่ใช่แค่ความคาดหวังธรรมดา แต่มันผูกกับตัวตน ความรักในสิ่งนั้นพอพลาดนิดเดียวเลยรู้สึกแย่กว่าปกติเยอะเลยครับ
อืฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ แล้วยังมีเรื่องความรับผิดชอบอื่น ๆ ที่มันเพิ่มเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ แบบนอกเหนือจากส่วนที่เราชอบทำจริง
ถูกต้องครับ อันนี้เจอกันเยอะมาก นอกจากส่วนที่ชอบก็จะมีงานบริหาร จัดการ การตลาดบัญชีอะไรพวกนี้ ที่เราอาจจะไม่ถนัดหรือไม่ชอบเลย แต่พอเป็นงานแล้วมันเลี่ยงไม่ได้ ในบทความมีกรณีศึกษาของนักออกแบบอิสระคนหนึ่ง เขารักการออกแบบมาก แต่สุดท้ายหมดไฟ เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการทำใบเสนอราคา ตามเก็บเงินลูกค้าทำการตลาด
ๆ อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนที่ดึงพลังงานและความสุขในการสร้างสรรค์ไปเยอะมาก ผู้เขียนเรียกว่าเป็นภาระแฝงของ passion ครับ
โห ภาระแฝงฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วเรื่องสมดุลชีวิตล่ะคะ บทความว่ายังไงบ้าง
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ การทุ่มเทให้งานจาก passion แบบสุดตัว จนลืมดูแลสุขภาพ ลืมพักผ่อน หรือแม้แต่ลืมความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไปเลย บทความชี้ว่ามีแนวโน้มที่คนจะรู้สึกผิดด้วยซ้ำเวลาที่ต้องหยุดทำในสิ่งที่รัก แม้จะเป็นเวลาพักจริง ๆ นะ
จริงเหรอคะ รู้สึกผิดที่จะพัก
ครับ มันเลยทำให้วงจรการทำงานหนักมันฝังลึกเข้าไปอีกจนเสียสมดุลไปแบบไม่รู้ตัวเลยครับ
ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ อีกเรื่องที่ส่วนตัวคิดว่าสำคัญมาก คือการเสียอิสระในการสร้างสรรค์ ที่บทความก็พูดถึงเหมือนกัน
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก บทความให้ข้อมูลเชิงลึกว่าเกือบ 45%ของคนที่เริ่มธุรกิจจาก passion เนี่ยรายงานว่าการสูญเสียอิสระในการตัดสินใจเชิงสร้างสรรค์ เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้หมดไฟ
โห 45%เยอะกว่าที่คิดไว้อีกนะคะ
ใช่ครับ เยอะกว่าความกดดันเรื่องเงินอีก คือการที่ต้องทำตามโจทย์ลูกค้าเป๊ะๆหรือทำตามนโยบายองค์กรที่อาจจะขัดกับสิ่งที่เราเชื่อจริง ๆ เนี่ย มันกัดกร่อนความรู้สึกเป็นเจ้าของ ความผูกพันกับงานไปเรื่อยๆ ครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพความท้าทายชัดขนาดนี้แล้ว บทความเขาเสนอทางออก หรือวิธีรับมือไว้ยังไงบ้างคะ
มีหลายทางเลยครับ อย่างแรกคือปรับมุมมองเรื่องเป้าหมายก่อน บทความแนะนำว่าแทนที่จะตั้งเป้าที่ผลลัพธ์แข็งๆตายตัว ให้ลองเปลี่ยนมาเน้นเป้าหมายที่กระบวนการเรียนรู้ ให้มันยืดหยุ่นขึ้น
อ๋อ เน้นการเดินทางไม่ใช่แค่ปลายทาง
ประมาณนั้นครับ ลดแรงกดดันเรื่องความสมบูรณ์แบบลง แล้วก็เรื่องการแบ่งเวลา อันนี้สำคัญมาก ต้องมีสิ่งที่บทความเรียกว่า ขอบเขตที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือ sacred boundaries คือแบ่งชัดเจนเลย เวลางาน เวลาส่วนตัว
ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์
ครับ ไม่ใช่แค่กำหนดเวลาเลิกงานนะ แต่รวมถึงการปิดแจ้งเตือน มีพื้นที่ทำงานแยกจากที่พักผ่อนจริง ๆ ให้สมองได้พักบ้าง
เข้าท่ามากค่ะ ทั้งเรื่องเวลาและพื้นที่ แล้วการมีอย่างอื่นทำนอกเหนือจากงานที่เป็น passion หลักล่ะคะ
ช่วยได้เยอะครับ บทความเรียกว่าการกระจายตะกร้า passion คือมีงานอดิเรกหรือความสนใจอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการหาเงินเลย มันช่วยให้เราได้พักสมอง มีความสุขจากทางอื่นบ้าง ไม่เอาคุณค่าตัวเองไปผูกกับงานอย่างเดียว
กระจายความเสี่ยงทางความสุขนี่เอง แน่นอนว่าพื้นฐานอย่างการดูแลสุขภาพกายใจก็คงขาดไม่ได้เนาะ
แน่นอนครับ นอนให้พอ ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ หากิจกรรมผ่อนคลาย อันนี้เป็นเหมือนเสาหลักเลย บทความไม่ได้เสนออะไรมากนัก แต่ย้ำว่าต้องทำให้เป็นนิสัย ไม่ใช่ทำตอนรู้สึกแย่แล้ว
แล้วการกลับไปทบทวนว่าทำไมเราถึงรักสิ่งนี้ตั้งแต่แรกล่ะคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ บทความแนะนำให้ลองเขียนพันธกิจแห่ง passion ของตัวเอง ว่าแก่นแท้ คุณค่า เหตุผลที่เราเริ่มคืออะไร การกลับมาทบทวนจุดนี้บ่อยๆ จะช่วยเติมไฟได้ เหมือนเป็นเข็มทิศตอนเรารู้สึกหลงทาง
อืม ดีจังค่ะ แล้วถ้าสุดท้ายถ้ามันไม่ใช่แล้วจริง ๆ ล่ะคะ
การเปิดใจยอมรับครับ ว่า passion มันเปลี่ยนกันได้นะ ตามเวลาตามประสบการณ์ บทความบอกว่าการฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่แล้ว อาจจะแย่กว่าการยอมรับ แล้วมองหาทางใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับ passion เดิมไปตลอด การอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตครับ
สรุปแล้วการเปลี่ยน passion เป็นอาชีพเนี่ย เป็นไปได้จริง แต่ต้องเข้าใจว่ามันมีความท้าทายเฉพาะตัวรออยู่ การจัดการความคาดหวัง สร้างขอบเขต ดูแลตัวเอง แล้วก็คอยถามตัวเองว่า เราทำไปทำไมเสมอๆ คือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะให้ passion เป็นพลังขับเคลื่อน ไม่ใช่ภาระที่บั่นทอนเรา
ถูกต้องเลยครับ การรู้ตัวเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายพวกนี้ จะช่วยให้เราเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่างมีความสุขและก็ยั่งยืนมากขึ้นครับ
น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากการจัดการเพื่อไม่ให้หมดไฟแล้วเนี่ย ถ้าเราจงใจเลือกนำแค่ส่วนหนึ่งของ passion มาทำเป็นอาชีพ แทนที่จะทุ่มมันทั้งหมด 100%เลย มันอาจจะส่งผลต่อความพอใจ ความคิดสร้างสรรค์ หรือความยั่งยืนในระยะยาวแตกต่างกันออกไปหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่แต่ละคนต้องกลับไปลองสำรวจกับตัวเองดูนะคะ